เอาขึ้นบ้านขึ้นมานี่ คือได้ขึ้นบ้านหลังเทีย โอ้ ไอ้หน่อยปิดเทอม สิ อืม โอ้กรุงเทพกรุงไทยลงมากวะ อืม มีแต่แม่นั่นเหรอ บอกวิทย์บอกว่ามีบอกรัสเซียกับบอกยูเครนนี่ <laughs> ไม่ไปใส่บ่ได้อยู่นี่ <laughs> อยู่หน้าไทยดอกสบายบ่ได้กังวลบ่ได้ห่วงหยังห่วงแต่เด็กน้อยขึ้นมาแต่โรงเรียน <laughs>
นี่จ้ะพี่น้องจ้า วิไลกะหว่านผักกาดแล้วเนาะจ้ะ หว่านผักกาดมันก็ขึ้นแล้วนี่จ้ะ กระถางที่สองนี่ต้นผักชีนี่คือต้นผักชีเก่าที่วิไลบ่เอาถิ้มเนาะจ้ะ วิไลก็เก็บเอาไว้คือเก่าก็ปล่อยนี่ อัน <laughs> ผักตั้งโอวิไลก็อุ้ยบ่เป็นตลอดเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ นี่กระถางที่สามนี่อันตรงกลางนี่วิไลเห็นต้นบักเขือเทศนะจ๊ะ ต้นบักเขือเคียอยู่ข้างนอกวิไลก็เลยโซนมาใส่ก็เลยปลูกปนกันไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ้านนี้พี่น้องจ้าสวนผักตรงพื้นตะกี้มันก็เป็นสวนผักเนาะ บ้านนี้มันบ่แม่นสวนผักแล้วพี่น้อง ดอกไม้วิไลงามงามพี่น้องจ้างามคือวิไลนี่ล่ะพุ่นเอาเว้าไป <laughs> งามโพดงามเหลืองามมาเลื่อมมาเหลือเนาะจ้ะ งามอีหลีพี่น้องต้นไม้ต้นดอกไม้ต้นดอกบานชื่น วิไลสมัยเป็นเด็กน้อยวิไลก็เคยปลูกอยู่หน้าบ้าน อันพ่อก็เคยว่าปลูกดอกไม้นะปลูกมันกินบ่ได้ ถ้าปลูกให้ปลูกผักปลูกแซวพ่อเคยว่าแต่ว่ามันเกิดมาเองวิไลก็เลยปล่อยเอาไว้แล้วเบิ่งต้นสูงท่วมหัวดอกก็งามสีสันสดใส จากสวนผักก็เลยกลายเป็นสวนดอกไม้ผสมผสานกับผักเช้านี้วิไลสั่งลุงที่เพิ่นขายของให้เพิ่นเอาอั่นหน่อไม้มาจ้ะนี่ผักขากำลังงามเอาไว้แกงหน่อไม้หอมหอ จ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะจ๊ะเนาะก็แล้วเวียกแล้วงานแล้วก็พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอ่าผลงานหว่านผักกาดเอาไว้แล้วเนาะพี่น้อง หว่านมันก็เกิดแล้วเพราะว่าผักกาดหว่านมื้อสองมื้อมันก็ขึ้นเนาะจ้ะเนาะเพราะเพราะว่าผักกาดหว่านในมื้อสองมื้อมันก็ขึ้นแล้ว ก็ ผักกาดมันได้กินไวเนาะจ้ะ ที่แรกว่าสิไปนั่งเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วว่าสิไปนั่งอยู่อู่คุยกับพี่น้องปองปายแต่บัดนี้พี่น้องจ้า <laughs> ยายอันผู้เพิ่นอยู่ข้างบ้านเนาะพี่เอ่อผู้ป้าเพิ่นอยู่ข้างบ้านเพิ่นอยู่บ้านทางหน้าเพิ่นก็บ่ได้ไปไสพี่น้องจ้าที่บอกว่าออกจากบ้านก็ให้ใส่แมสเพิ่นก็ใส่แมสอยู่เรือนผู้เดียวเพิ่นก็ใส่แมสเพิ่นออกจากบ้านเพิ่นก็ใส่แมส แต่ว่าเพิ่นก็ยังติดเนาะจ้ะเนาะจะ จริงอสมว่าอยู่หน้าบ้านอย่ามาอยู่ใกล้เพราะยามเพิ่นฉีดนั่นเพราะว่าเพิ่นเป็นเพิ่นเพิ่นอยู่โรงพยาบาลสนามบ่ได้จ้ะพี่น้องเพิ่นเป็นมื้อแรก เพิ่นเป็นมื้อแรกเพิ่นตรวจยามมื้อแลงตอนเช้าก็เห็นเพิ่นนอนอยู่มื้อมื้อเพิ่นไข้เนาะจ้ะเนาะเพิ่นเป็นผู้เฒ่าแล้วก็เพิ่นก็ไข้ ไข้แล้วบัดนี้ผู้เฒ่า มันติดเชื้อไวเนาะ และอีกอย่างหนึ่งเราก็ เป็นกับคนคนแบบว่าเราเราเป็นคล้ายๆอ่าเขาเอิ้นอิหยังเกาะอัลไซเมอร์ เราก็เป็นแบบหลงๆลืมๆบัดนี้พออสมมามาตรวจเพิ่นแล้วตรวจเพิ่นแล้วเอาไปโรงพยาบาล เช็กอนามัยเอาไปโรงพยาบาลแล้วแล้วเพิ่นก็สิได้อยู่โรงพยาบาลสนามแต่ว่า เพิ่นเป็นเป็น เป็นแบบ เอ่อ ประสาทบ่ดีเนาะเพิ่นก็เพิ่นก็บ่อยากอยู่เพิ่นก็มีแต่สิหอบผ้าเพิ่นมีแต่สิเมือบ้านเมือบ้านเพราะว่าไปอยู่โรงพยาบาลสนามอยู่ในตัวเมืองของโกสุมหมอเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งตลอดเวลาเนาะจ้ะเนาะแล้วหมอบ่ได้มาให้จัดยาให้หยังให้กินหมอหมอจัดยาให้กินแล้วก็เจ้าของก็ต้องช่วยเหลือตัวเองตอนเช้าเที่ยงแลงก็กินเองแต่บัดนี้เราเป็นของเราแบบนั้นเราบ่สามารถที่ดูแลตัวเจ้าของได้เรามีแต่สิหอบผ้าเมือบ้าน อ่าเขาเจ้าก็เลยให้อสมให้เพิ่นเอากลับมา แล้วก็เอามาไว้บ้านแล้วก็อสมก็เที่ยวมาเบิ่ง พอดีกับกะเมื่อวานลูกชายเพิ่นก็มา ก็โทรเอาแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นมีลูกชายสามคนมีแต่ลูกชายบ่มีลูกสาวแล้วเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวคือวิไลนี่ล่ะบ่มีลูกมีเต้าอยู่นำลูกชายลูกเอ่อเต้ากันไปได้เมียก็อยู่กับลูกกับเมียบ่ได้มาอยู่นำเพิ่น <laughs> วิไลก็เว้าวิไลก็เคยเว้ากับลูกไปว่าอันแม่นเอ้ยเฒ่ามาก็อย่าปล่อยกูจั่งซี้เด้อ <laughs> ย้านเจ้าของอยู่ผู้เดียวตอนเฒ่าเด้อเจ้าพี่น้องจ้าอันมีลูกชายผู้เดียวแถมวิไลก็มีหลานชายอีกเป็นหลานชายอีกสองคนก็ยังว่าสู้อย่าฟ้าวเฮ็ดหมันเด้อเอาหลานสาวให้กูจักคนแหน่พอบ่ได้มาเฮ็ดเฮ็ดเหี่ยวยามผู้เฒ่าว่าซั่น <laughs> จักเขาสิมาเบิ่งเจ้าของบ่บุเว้าไปก่อนพี่น้องจ้า มานี่ก็ ลูกชายวิไลก็เป็นจ้ะพี่น้อง ลูกชายวิไลเฮ็ดงานอยู่ กรุงเทพก็ติดคือกันติดแล้วก็ กักโตอยู่ในห้องเนาะบ่ได้ออกไปไสมาไสก็แต่ว่าก็มีญาติเนาะจ้ะเนาะเป็นญาติทางเมียเขาเจ้าดูแลเขาเจ้าไปเอายาเอาหยังมาให้กินก็ ก็เห็นเพิ่นเป็นทางพี่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปไสก็เลยผู้แม่ก็เลยโทรหาลูกโทรถามข่าวคราวลูกปกติก็ มื้อสองมื้อโทรหากันเที่ยหนึ่งก็บ่ได้โทรซุมื้อเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าปกติมีแต่ลูกกันมีแต่แม่โทรหาลูกลูกบ่ได้โทรหาแม่ <laughs> <laughs> ก็บ่ว่าดอกจ้ะเขายากการยากงานเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็เฮาก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีครับบ่บ่บ่ได้มีหยังให้เขาห่วง เขาก็ว่าเฮาโอเคเฮาแข็งแรงบ่ได้เป็นภาระบ่ได้ อ่ามีหยังให้เขาห่วงเขาใยเขาก็ไปโทรมีแต่เจ้าของโทรถามข่าวถามคราวธรรมดา ลูกก็เป็นจ้ะพี่น้องที่แรกก็ผู้แม่ก็บอกว่ากินจั่งซี้จั่งซี้เด้อมันมันแบบว่า อันวัวหายแล้วค่อยล้อมคอกเนาะลูกชายว่าแม่มันเป็นแล้วมันมากินทีหลังมันบ่ได้แต่มันบ่เป็นหยังดอกมันติดเดี๋ยวมันก็หายผู้แม่ก็คิดหลายเนาะจ้ะเนาะคิดหลายย้านมันเป็นนั่นเป็นนี่หลายเขาก็ว่าเขาบ่เป็นหยังหลายประสามันติดเดี๋ยวนี้มันติดกันทั่วไปหมดแล้วอันโควิดนี่ว่าซั่นว่ามันติดมันนั่นเป็นไปทั่วหมดทั่วประเทศแล้วมันเป็นคือโรคไข้หวัดไข้นั่นเป็นธรรมดาแล้วบ่มีหยังดอกว่าซั่นบัดเวลาว่าสิไปนั่งหน้าบ้านเขาเจ้าฉีดพ่นยาเขาเจ้าก็อ้อมเขาเจ้าก็เลยบอกว่าเจ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามเจ้าก็ใส่แมสแหน่เด้อว่าซั่นบอกวิไลเนาะวิไลก็เลยมาลอยนั่งอยู่ฝั่งพี่คุยกับพี่น้องปองปายก็จักยามใดมันสิหมดจากเฮาเนาะพี่น้องจ๋าจักยามใดมันสิหมดมันสิแล้ววิไลสิมาเว้าเว้าในการที่ว่ามีลูกสาวกับมีลูกชายมันดีแตกต่างกันจั่งใดพี่น้องจ๋าพี่น้องนี่บางคนเพิ่นเอ่อถ้าถามว่าเอ่อลูกชายวิไลเฮ็ดโตดีบ่ยังดีๆจ้ะแต่ว่าความหมายแต่ว่าความหมายมันเป็นแบบการที่มีการที่มีลูกชายมันบ่คือมีลูกสาวเด้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเป็นพี่น้องคือคือวิไลบ่ถ้ามีลูกสาวอย่างหนึ่งลูกสาวลูกสาวเขาก็เป็นดูแลแล้วก็เป็นใกล้ชิดกับแม่หลายกว่าอย่าจะถามเลยเป็นหยังจั่งบ่เอาลูกสาวจั่งเอาแต่ลูกชายผู้เดียว <laughs> บ่มีผู้ใดเอา <laughs> มันสิเอามันก็เฒ่าแล้วเนาะพี่น้องจ๋ามันเอาบ่ได้เฒ่าแล้วมันมาเอาบ่ได้ดอกลูกสาวนั่นน่ะถ้าจั่งจั่งวิไลเห็นส่วนมากเนาะพี่น้องจั่งกันว่าจั่งมีลูกชายลูกชายก็ไปแต่งงานมีครอบครัวมีลูกมีครอบครัวเป็นครอบครัวเขาเขาบ่ค่อยได้มีเวลามาอ่าดูแลมานั่นเฮาดอกแต่ว่าถ้าอาจจะเป็นถึงอ่ามีอีหลีหรือว่าถ้าจำเป็นอีหลีก็ก็คิดว่าลูกชายก็สิปรนนิบัติพ่อแม่ได้ก็บ่แตกต่างจากลูกสาวเนาะแต่วันเวลาแบบนั้นยังบ่ทันมาถึงตัวเจ้าของวิไลบ่รู้จักดอกแต่วิไลมีความคิดแล้วก็วิวิไลมีความเชื่อในในหลายในในแง่คิดที่ว่าลูกผู้หญิงดูแลแม่ดีกว่าลูกผู้ชายอ่าจั่งจั่งประสบการณ์เนาะจ้ะเนาะจั่งประสบการณ์ที่วิไลมีมาประสบการณ์ที่ว่ามีจั่งแม่วิไลป่วยแม่วิไลเจ็บก็มีน้องสาวแล้วก็มีวิไลผลัดเปลี่ยนเวียนกันเนาะลูกชายมาก็แค่เออมาหาฮู้ว่าป่วยเออแล้วก็ไปบ่ได้มาปรนนิบัติบ่ได้มาดูแลบ่ได้มาอ่าเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวบ่ได้มาดูดูแลคือมันบ่คือลูกสาว แต่ว่ามันก็เป็นความเชื่อไผความเชื่อมันบางทีอาจลูกชายบางคนเขาเจ้าก็สิดูแลดีก็ได้เนาะแต่ว่ามันก็แล้วแต่ความคิดมันก็บอกกันบ่ได้เนาะแต่ว่าความคิดของวิไลนี่ว่าโตเจ้าของโตเจ้าของในมื้อนี้โอเคอยู่ยังแข็งแรงยังไปไสมาไสได้ก็โตวิไลเองก็หวังว่าในมื้อข้างหน้ามื้อใดที่วิไลมีสามขาตอนนี้ยังย่างสองขาอยู่มีสามขาก็ถือไม้กระเท้า <laughs> ก็หวังว่าลูกชายเดียวก็สิดูแล <laughs> เขาคือสิบ่ปาบ่ถิ่มวิไลก็ว่าจั่งซี้เนาะแต่เนาะมันคนเฮาคิดก็สามารถคิดไว้ในอนาคตไว้ในข้างหน้าว่าสิเป็นจั่งใดหมู่จั่งใดเพราะว่าความเชื่อส่วนมากความเชื่อของผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าความเชื่อของโตวิไลเองคือกันโตวิไลเชื่อว่าจั่งใดมีลูกสาวมันก็โอเคกว่ามีลูกชายแต่แต่มันมีลูกผู้เดียวกันก็เลยมาคิดเอาไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เป็นคนคิดหลายได้คิดเอาไว้จักหน่อย <laughs> ก็มื้อนี้บ่มีหยังดอกจะมานั่งคุยเรื่องบักโควิดนี่จักยามใดสิหมดจักยามใดสิหายเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าวิไลก็ดูแลเจ้าของด้วยอยู่ว่าบ่ให้มันบ่ให้มันเอ่อได้ไปใกล้บ่ให้มันได้มีประวัติบ่ให้ได้มีประวัติว่าเจ้าของเป็นและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นห่วงลูกเนาะบัดนี้ลูกเป็นก็บ่แม่นเป็นผู้เดียวพี่น้องจ้ะเป็นทั้งผัวทั้งเมียกักตัวอยู่ในห้องเจ้าของอยู่กรุงเทพฯบ่ออกไปไส <laughs> ก็ห่วงเนาะก็ขอให้เขาอั่นดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะก็โรคหมู่นี้ก็เอาไปเอามามันก็เป็นโรคธรรมดาแล้วอย่าอย่าคิดหลายเนาะพี่น้องเนาะกับพี่น้องปองปายสุผู้สุคนก็ดูแลสุขภาพแหน่เด้อจ้ะพี่น้องเนาะแต่วิไลคิดว่าอีกจักหน่อยมันก็สิหายไปดอกเนาะแต่เมืองไทยบ้านเฮาประกาศเป็นเดือนกรกฎานี่อีกบ่กี่เดือนนี้เดือนสิเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาอูร้อยกว่ามื้อพุ่นเนาะพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกจ้าเห็นบ่จ้าผักกาดต้นผักกาดวิไลกำลังขึ้นกำลังโป่งกำลังงามจักหน่อยก็สิพอได้กินเนาะจ้ะเนาะถ้าบ่ทันได้เดินทางไปพุ่นก็สิอยู่กันจนฮอดเมษาก่อนเขาจังว่ากันไปเนาะบ่ดีบ่ดีพ่อใหญ่อาจสิได้มาเที่ยวก่อนที่วิไลกับวิไลจะบินก็ได้ถ้าเพราะว่าบ้านเฮาก็เริ่มสิเปิดสิโอเคแล้วสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะจ๊ะเนาะที่เป็นกำลังใจให้วิไลคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเด้อจ้ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะจ๊ะเนาะอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณค่ะ